บ่ได้พี่เลยกะ เฮากะสิเฮ็ดทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมิดทุกคนทุกคนเนาะตอนเช้ามื้อนี้ก็ เป็นมื้อที่สามนะมื้อนี้ เฮาก็สิไปลัดเช้านะมื้อนี้ ติดตามไปเบิ่งนำเด้อแล้วเนาะว่าเฮาสิได้พี่เลยนะ เฮาก็สิไปหายิงกระเหาะยิงนกนะมื้อนี้ ตอนนี้เฮากำลังย่างไปนะ เพราะว่าตอนนี้เฮาก็สิเข้าป่า เออนกฮ้องมากลางให้ทอด ตอนนี้เฮาเฮาป่า มาเห็นบอนหมูทุดนี่ ใหม่ๆนะ ตอนนี้เฮาก็อยู่ป่านะทุกคน ตอนนี้ก็นกฮ้องแช่อยู่ เฮาก็สิไปจอบนกนะ นี่คือหอยหมูป่านะ เพราะว่าเฮาลัดยิงเมื่อวานนี้มีทันนะทุกคนเพราะว่ามันปบก่อน เฮาก็ได้ย้างมาบอดแล้วนะเพราะว่าไปหายิงก็ไม่ได้พี่เลย คนเฮายิงเล่นได้ละ ถือว่ามานะ โอ้คอขาดเลยนี่ ตอนนี้เฮาก็เมื่อแล้วนะเพราะว่าเคยฮอตบอลละ ตอนนี้ก็ทีมงานเฮาได้นึ่งข้าวแล้วนะ เพราะว่าเฮานึ่งข้าวแล้วเฮาสิเฮ็ดกินกี่ข้าวเฮาสิย้ายบ่อนนะมื้อนี้ คือหนูที่เฮาปิ้งชำลาไว้เมื่อวานนี้เฮาก็บ่ได้พี่เลยก็ เฮาก็สิเฮ็ดกินหนูนี่นะมื้อนี้ นี่ก็ข้าวเฮาก็อายขึ้นแล้วนะ เพราะว่ามันจะได้กับปงนะข้าวนี่ก็ ก็ทีมงานเฮาก็สิปง โพดข้าวนะมื้อนี้สิเช้าข้าว เพราะว่าเฮาสิแกงหนูนะ กินข้าวเช้ามื้อนี้ ตอนนี้ก็ข้าวเฮาก็สิเท่าข้าวโหดเลย เพราะว่าเอาโบงตักเอาข้าวมันมีหลายนะ เพราะว่าสองคนเนาะเฮานึ่งมีหลายนะข้าวนะ หนูเฮาปิ้งชำลานะมัน เฮาก็สิปิ้งเฮ็ดแห้งไว้นะ เพราะว่าเฮาก็สิปิ้งใหม่ อ่าก็ส่วนกระแตเฮาก็สิพักโคเอาแต่นี่ งานเฮาได้พักกระแตโคนะ โคกระแต ตอนนี้ก็กำลังสิพัก ตอนนี้ก็ล้างหม้อแล้วนะ ส่วนกระแตเฮาก็พักแล้วล่ะ งานเฮาได้ตำแจ่วแล้วนะ ถือว่าบ่ได้เอาโคกมาลืมทุกคน ว่าเฮาก็สิตำจะหม้อ ทีมงานเฮาก็ สิโคสิแกงน้ำมันนี่ ค้างหม้อขึ้นละ เพราะว่ามาคิดก็ตำไปแล้วนะเพราะว่ามันมีโคกนะทุกคน ตอนนี้ก็หม้อเฮาก็พดแล้วนะ เพราะว่าจะน้อยเฮาก็สิปรุงกินข้าวนะ เพราะว่าสิสุกแล้ว ตอนนี้ก็ทีมงานเฮาก็สิปรุงไปกินข้าวนะบัดนี้ เพราะว่าเฮานอนเฮือนรถก็มันงามครบนะคืนนี้ ตอนนี้ก็ปรุงหม้อไปแล้วนะ เพราะว่าเฮาก็ถือถ้วยเฮาก็สิไปตักแกงนะมันนี่
แซ่บเนาะ
ตอนนี้ก็แกงก็ตักแล้วแล้วนะ นี่เฮาก็สิกินข้าวโคกระแตนะมันนี่ แซ่บสุดยอดเลย มาเด้อกินข้าวทุกคน อืมหลังจากเฮากินข้าวอิ่มแล้วก็คลิปนี้เฮาก็สิขอจบลงเพียงเท่านี้นะ คลิปหน้าพบกับเฮาอีกคือเก่าขอขอบใจผู้ติดตามและก็รับชม